เอฟ ซี ไม่พลาดจับตาแม่แอฟโพสต์นี้ ด้านแคปชั่นถึงใครหนอ เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยและแซ่บทุกวันสำหรับสาวแอฟ ทักษอรคุณแม่ของน้องปี ซึ่งยิ่งนับวันนอกจากความสวยขึ้นจนหลายคนทัก แม่ก็ถูกจับตามองเรื่องความรักมาตลอด ว่ากำลังคุยกับใครกันแน่ และยิ่งแม่โพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นคล้ายหยอดอย่างนี้ก็ยิ่งถูกแซวไปใหญ่ อย่างล่าสุดแม่โพสต์ภาพตัวเองผ่านไอจีส่วนตัว ที่เด็ดแม่อยู่ที่แคปชั่นระบุว่าน่ารักไหมไม่รู้ แต่รอให้รักอยู่รู้ไหม งานนี้แฟนคลับอดใจไม่ไหว มาคอมเมนต์แซวแม่จำนวนมาก ทั้งบอกว่ารอคอมเมนต์น้องตีงับ ยืนไมค์สั่นเลยค่ะ เอ้าใครที่รู้ตัวก็บอกรักพี่แอฟทีค่ะ ทำไมแม่แอฟสวยขึ้น แต่เด็กลงทุกวัน สวยมากๆเลยค่ะ แคปชั่นนะฮะ ใครรู้ตัวก็ออกไปบอกเลยค่ะ เอฟ ซี รอนานแล้วนะ เป็นต้น